ช่วง Pop Variety วันนี้นะครับแน่นอนนะครับผมจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนนะครับวันนี้นะครับนำกิจกรรมดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับกับกิจกรรมคนหล่อขอทำดีตอนหล่อเงินล้านนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เรารวมนะฮะสามกิจกรรมมาไว้ในหนึ่งสกู๊ปเลยทีเดียวนะครับทั้งคนแรกนะฮะคุณบอยปกรณ์นะครับจะไปทำกิจกรรมอะไรนั้น รวมทั้งคนที่สองนะฮะเป็นนักแสดงจาก Exact และสามนะครับเป็นสามหนุ่มจากโพลิพัทซะด้วยนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นนะฮะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามได้ในสกู๊ป Pop Variety วันนี้ครับ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับนิตยสารสุดสัปดาห์กับกิจกรรมที่มีชื่อว่าคนหล่อขอทำดี ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ เจ็ด แล้วกับคอนเซปต์หล่อเงินล้าน และในปีนี้นะครับก็มีคนหล่อมาร่วมกิจกรรมมากมายทีเดียว ล่าสุดก็ถึงคิวของ ห้า หนุ่มหล่อจากค่าย Exact นำทีมโดยดีเจพุทธพุทธิชัย เจเจตพิพัฒน์ ไนกี้นิธิดล กบณัฐวัฒน์และพอยต์ชลวิทย์ที่ทั้งห้าหนุ่มนะครับได้มาช่วยกันจำหน่ายเสื้อยืด เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ โดยงานนี้นะครับทั้งห้าหนุ่มก็ได้ขนเครื่องดนตรี และมาโชว์เสียงร้องให้บรรดาแฟนๆได้กรี๊ดกันสนั่นลานพาร์คพารากอนเลยทีเดียวครับ
วันนี้พวกเรา ห้า คนนะครับก็มางานสุดสัปดาห์คนหล่อขอทำดีปี เจ็ด นะครับแล้วก็วันนี้ครับเรามาออกบูธขายเสื้อกันนะฮะเสื้อของเรามีความน่าสนใจยังไงครับน้องกบครับ
ก็คือเราจะนำเงินไปบริจาคให้มูลนิธิสัตว์พิการครับผม เสื้อตัวละ สองร้อยเก้าสิบบาทครับผม
ไนกี้เป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ
โอ้วันนี้คนหนาแน่นจริงครับ แล้วก็ยอดที่เราได้มาเนี่ยถือว่าเกินเป้ามากๆครับพี่พุทธตอนนี้
ทะลุเป้าไปแล้วนะครับตอนนี้น้อง น้อง น้องพลอยครับเป็นไงบ้างครับวันนี้มีร้องเพลงด้วย
ใช่ครับก็มีร้องเพลงก็ให้คนคนคนที่มาซื้อเสื้อได้มีความสุขกัน แล้วก็ได้มีมีทั้งแบบอิ่มอิ่มอิ่มบุญใช่อิ่มอกอิ่มใจด้วย แล้วก็ไม่ร้อนกับบรรยากาศที่ที่ที่เป็นในวันนี้
น้องเจดครับเป็นไงบ้างครับ
ครับผมเอ่อคนเยอะมากๆครับ แล้วก็จริงๆแล้วเราเล่นดนตรีไม่ได้ขายเสื้ออย่างเดียว เล่นดนตรีให้คนมีความสุขแล้วก็มาซื้อเสื้อกับเรามาทำบุญกับเราครับผม ใช่เราได้ร้องเพลงด้วยครับไม่ไม่ไม่ได้ร้องเพลงบ่อยๆนะ จริงๆแล้วเราเป็นนักแสดงไงใช่แล้วก็วันนี้เป็นสิทธิพิเศษจริงๆเรามาร้องเพลงให้ทุกคนฟังครับผม
ก็ยังไงก็อยากจะเชิญชวนคนทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาหรือคนที่ได้ดูอยู่ก็ตามครับ ได้มาซื้อเสื้อ เพื่อนำเงินทุกบาททุกสตางค์ไปบริจาคนะครับ พวกเราก็วันนี้ก็ทำกันเต็มที่ พี่พุทธก็ทำเต็มที่ พี่ไนกี้ครับปอยเจ็ดครับผม พวกเราทำเต็มที่เพื่อสัตว์พิการที่น่ารักครับผม
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้ดูพวกเรา ห้า คนอยู่ตอนนี้นะครับขอบคุณที่มาอุดหนุนเสื้อในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท คือบางคนก็บริจาคมากกว่านั้นนะครับขอบคุณมากๆที่มาร่วมทำบุญร่วมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอกิจกรรมต่อๆไปของทางสุดสัปดาห์ได้นะครับว่าคนหล่อเขาจะพาไปทำอะไรกันบ้างนะครับ
ก็ถือว่าทั้งห้าหนุ่มนอกจากจะหล่อแล้วยังใจดีอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่พลาดกิจกรรมครั้งนี้ไปก็อดใจรอนะครับว่าครั้งต่อไปหนุ่มหล่อคนไหนจะมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้เราได้ชมกันอีกติดตามได้ในรายการ A-Pop เท่านั้นครับ
จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะจ๊ะโออยู่ที่ Safari World ซึ่งวันนี้นะคะจ๊ะโอจะพาทุกคนเนี่ยมาตามติดภารกิจคนหล่อขอทำดีค่ะ กับพระเอกหนุ่มหน้าหนวด คุณบอยปกรณ์ของเรานั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะ พี่บอยเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ยังควงน้องวันใหม่แล้วก็น้องๆ จากบ้านเด็กสงเคราะห์มาด้วยนะคะ ตอนนี้พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปกันเลยค่ะ
วันนี้ก็มา ร่วมแคมเปญนะฮะคนหล่อขอทำดีปีเจ็ดนะครับวันนี้ก็พาน้องๆจาก บ้านสงเคราะห์นะครับผมแล้วก็พาผู้เรียกว่าผู้ใจบุญนะฮะมาพาน้องๆมาเที่ยวด้วยกันครับผมก็สนุกดีนะครับก็เหมือนได้ย้อนวัยด้วยนะเพราะว่าเราก็ ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาสวนสัตว์บ่อยๆนะครับวันนี้มาก็ได้ดูโชว์หลายอย่างแล้วก็บางทีไม่รู้สนุกกับเด็กหรือเปล่า <laughs> สนุกดีครับใช่วันใหม่ก็พามาด้วยเพราะว่าวันนี้ก็มีเด็กๆมาด้วยแล้วก็ เหมือนกับก็เป็นสวนสัตว์เนาะก็พาวันใหม่มาวันใหม่ก็สนุก enjoy ครับผมก็ยังไงฝาก กิจกรรมนี้ด้วยนะฮะคนหล่อขอทำดีปีเจ็ดก็อันนี้เป็นภารกิจของผมนะฮะก็ติดตามชมในสุดสัปดาห์ แน่นอนปกใดปกหนึ่งนะฮะผมแล้วก็ฝากติดตาม คนหล่อคนต่อไปด้วยนะฮะว่าคนหล่อคนต่อไปจะเป็นใครและภารกิจคืออะไรครับผมฝากด้วยครับ
ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งกิจกรรมของการทำดีแล้วนะครับสำหรับคนหล่อขอทำดีปีที่เจ็ดหล่อเงินล้านและคราวนี้ก็ถึงคิวของสามหนุ่มหล่อจากบ้านโพลีพลัสหนุ่มบ้านหนุ่มเอกและหนุ่มวินโดยวันที่ทั้งสามหนุ่มได้ไปทำกิจกรรมคือวันลอยกระทงนะครับหนุ่มๆก็เลยได้โอกาสขายกระทงกันซะเลยครับซึ่งไปจัดกิจกรรมกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และเงินที่ได้จากการขายกระทงนะครับทั้งสามหนุ่มก็ได้นำไปบริจาคให้กับการก่อสร้างอาคารของคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นคณะของหนุ่มวินอีกด้วยครับ
ก็วันนี้พวกเรามาทำบุญกันเนาะมาร่วมบุญกันครับผมก็มาโครงการของ สุดสัปดาห์ใช่เป็นโครงการที่เราเอารายได้ทั้งหมดเนี่ยช่วยโครงการเอ่อเป็นการก่อสร้างอาคารแพทย์ใช่ไหมครับพี่วิน
ของคณะพี่เองด้วยคือคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาครับผม
ก็คือรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายไม่หักค่าใช้จ่ายช่วยมาเลยแล้วก็วันนี้รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากเนาะ
ไม่อยากให้จ่ายด้วย เป็นจังหวะที่เป็นงานลอยกระทงพอดีก็คือได้ลอยกระทงด้วย
ครับ
ซื้อกระทงด้วยแล้วก็ทำบุญด้วย
ครับ ครับก็คือคนที่มาได้ทำบุญแล้วก็ได้กระทงกลับไปด้วยเออ
ใจ
ได้ได้ถ่ายรูปด้วย
สำคัญได้ถ่ายรูปของเราด้วย
โอ้โห ก็เอ่อกิจกรรมคนหล่อเงินล้านนะครับตอนนี้ก็ผมว่าดำเนินมาถึงครึ่งแล้วเนาะแล้วแต่บางคนก็เอ่ออย่างอย่างพี่ตู่ภพพรก็เล่นดนตรีใช่ไหมครับผมแล้วแต่แต่ละคนก็ทำกิจกรรมตัวเองที่ถนัดอย่างเราก็วันนี้ พี่วินชัยหน้าตายเป็นประโยชน์นะ
ใช่แล้วก็ได้ทำบุญด้วยไงก็
ได้ทำบุญใช่ครับ
พี่อยากลอยกระทงกับทุกคนเลย แต่ว่าต้องขายกระทง
โอ้ย ปากหวานเนี่ยพี่ <laughs> ครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับกับกิจกรรมของหนุ่มหล่อทั้งสามคน หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจแฟนๆกันนะครับ แต่ครั้งต่อไปจะเป็นกิจกรรมของหนุ่มหล่อคนไหน และจะไปทำอะไร รายการ APOP จะตามเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับจัดเป็นปีที่
ครับ
เจ็ด แล้วนะครับจากนิตยสารสุดสัปดาห์นั่นเองนะครับ
ครับ
ใช่แล้วครับ
ต้องบอกว่าคนหล่อเหล่านี้นะฮะนอกจากจะหล่อแล้วยังได้บุญด้วยนะครับผม
ครับ
ถูกต้องนะครับผมรวมถึงคนที่มาร่วมบุญด้วยก็คือได้บุญกลับไปกันทั่วหน้าเลย
ใช
ใช่
นะครับวันนี้เอามาให้ดูทั้ง
่
สาม กิจกรรมเลยนะครับ แบบจุใจกันเลยส่วนครั้งหน้านะครับ จะเป็นหนุ่มหล่อคนไหนติดตามให้ได้ในรายการ APOP นะครับ